สิงห์บุรีวันทำไมวันนี้มาโหดจังครับ
ก็ <laughs> อยากไปลอยกระทงด้วยส่วนหนึ่งครับ
อืมมันแตกต่างจากไฟต์ก่อนยังไงครับ
<laughs> ก็ คือตั้งแต่แพ้มวยของอึ่งอุบลมารอบที่แล้วก็ตั้งใจซ้อมตลอดเลยครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะได้ต่อยกับมวยของ อึ่งอุบลอีกเที่ยวหนึ่งครับ
อืม
พอรู้ว่าได้ต่อยก็ตั้งใจซ้อมอย่างดีเพราะว่า
อืม
ครั้งที่แล้วก็แพ้มวยค่ายเขามาครับ
อืมก็เราอยากมาชนะมวยค่ายเขาแล้วพอชนะเป็นไงปลดโล่งไหม
ใช่ครับ รู้สึกว่าโล่งครับโล่งครับ
อืม
เหมือนมันว่ามัน อึดอัดในใจครับ เพราะว่าแพ้มาเที่ยวนึงครับ
อืม ก็คลายความที่อึดอัดไปเลยแล้วผลงานเราไฟต์นี้พอใจไหมครับ
ใช่ครับ ก็ยังต้องไปแก้อีก
อืม
ต้องแก้อีกครับ เพราะว่า
จุด อืม
เมื่อตอนยกสองก็เข้าไปปั้มในกับเขาครับ แล้วด้วยความที่ว่าผมตัวเล็กกว่าก็จะเสียเปรียบเขาครับ
จุดไหนที่ต้องไปเสริมแก้ไขครับ
ก็น่าจะเป็นลูก เก็บอาวุธให้มากกว่านี้แล้วก็แบบขวางด้านหน้าครับ
อืม
ความแข็งแรงของแขนครับ
น้ำหนักเราเหมาะสมพิกัดไหนครับต่อไป
ต่อไป109 110ได้ครับประมาณนี้กำลังดีครับครับ
ได้เลยนะ อยากบอกเสี่ยโบ๊ท ว่าเราอยากไปชกรายการไหนยังไง
ก็ อยากบอกสิพจน์ว่าก็อยากจะขยับ ตัวเองไปต่อยในราชดำเนินครับศึกเพชรยินดีศึกใหญ่ที่ราชดำเนินครับวันพฤหัสครับ ก็จะทำฟอร์มให้ดีครับ
อืม ก็คือเป้าหมายเรานะ
ครับ
วันนี้เราอยากขอบคุณใครบ้างครับทำสำเร็จแล้ว
ก็ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีค่ายมวยศศิประภาที่คอยสนับสนุนโดยมา
อืม
ตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนขอบคุณ นักมวยที่ช่วยฝึกซ้อม แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจครับ
อืม เราเป็นคนจังหวัด
จังหวัดสิงห์บุรีครับ
บอก FC ชาวสิงห์บุรีหน่อย
ก็ ขอให้ติดตามต่อไปได้เลยครับไฟต์ต่อไปจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับ